ดูเหมือนว่าสาวสุดฮอตและสาวสุดคูลเธอกำลังตั้งครรภ์กันอยู่นะ ไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ อ๋อโหลนี่ก็ว่างหมดเลย เราไม่มีอาหารจะกินแล้วมั้งเนี่ย ฉันต้องหารายการซื้อของสักหน่อยละ โอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ ว้าว นี่มันเยอะจัง ฉันต้องถือทั้งหมดนี่ไม่ไหวแน่ๆ ฉันมีไอเดียแล้ว คุณแม่ตั้งครรภ์สุดคูลรู้ว่าจะใช้พลังของเธอทำอะไรได้บ้าง แหม แค่นี้ก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว นี่มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย ลูกจ๋า พร้อมจะไปช้อปปิ้งหรือยัง มีของต้องซื้อเยอะแยะเลย ฉันไม่มีอารมณ์จะไปทำอะไรแบบนี้หรอกนะ งั้นฉันขอให้พีชช่วยดีกว่า มาเลย โจมตี โอ้ แมรี่โทรมา ว่าไงครับที่รัก ที่รักคะ คุณไปซื้อของให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่มีเวลาหรอ คุณจะปล่อยให้คนท้องถือของหนักเหรอคะ ไม่แน่นอนครับ เดี๋ยวผมทำเอง รักคุณจังค่ะที่รัก โอ้ยดีจัง ได้มีเวลาพักผ่อนชิลๆแบบเนี้ย คุณซื้อมาครบแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ เอาไปเลย ไปก่อนนะ บายค่ะ คุณดูดีจังเลยครับที่รัก เครื่องดื่มของคุณครับ ขอบคุณนะครับ ช่วยจุดเทียนให้พวกเราด้วยได้ไหม คุณนี่โรแมนติกจังเลยนะคะ ฉันดีใจจังเลยที่มีคุณอยู่ด้วยอ่ะนั่นมันเทียนเหรอ ฉันจะเป่าให้หมดเลย มันทำลายบรรยากาศหมดแล้วอ่ะ ตามใจคุณแล้วกัน มีน้ำแข็งอยู่ในนี้เต็มเลยอ่ะ เยี่ยมเลย ฉันอยากให้มันเย็นขึ้นอีกนิดนึง นี่ต้องเป็นของหวานที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยล่ะ แล้วเครื่องดื่มของพวกเราล่ะครับ คู่รักสุดฮอตก็มีค่ำคืนสุดโรแมนติกอยู่เหมือนกัน ฉันขอซอสเผ็ดสำหรับจานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ทานให้อร่อยนะครับที่รัก เบอร์เกอร์นี่มันชุ่มฉ่ำจังเลย คุณยังไม่กินอีกเหรอครับ ฉันชอบกินเผ็ดๆมากกว่า ขอบคุณนะคะ ฉันได้ยินว่าซอสอันเนี้ยเผ็ดที่สุดในโลกเลยนะ โอ้ โทษทีนะ ช่วยเอาที่ดับเพลิงมาให้พวกเราทีได้ไหมครับ ฉันโอเคจ้ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงฉันนะ ได้เสมอเลยครับ ที่รัก ผมเอาผลไม้มาให้คุณด้วย บางทีมันอาจจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นขอบคุณนะคะที่รัก โอ้ แล้วคุณปอกมันยังไงอะฉันทำไม่เป็นน่ะ ฟิลช่วยฉันหน่อยสิ โอ้นี่คุณแข็งไปแล้วเหรอ คุณสั่นดุกดิกเลยอะโอ้ นี่มันต้อง work แน่ๆเลย เยี่ยมมากเลยค่ะที่รัก ขอบคุณนะ เอาเปลือกมาให้ฉันเร็ว ที่รักคะลูบท้องฉันหน่อยสิ ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ ไว้ค่อยอ่านทีหลังก็ได้นี่ คุณช่วยทาครีมกันแดดให้ฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนเลยครับที่รัก มันร้อนจังเลยอ่ะ คุณโอเคหรือเปล่าอ่ะ แน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ โทษทีนะ ฉันคิดว่าฉันร้อนเกินไปใช่ไหม ร้อนอย่างกับเตาเลยล่ะ โอ้ไม่นะ มือผมไหม้หมดแล้วเนี่ย แมรี่ดูสิ โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คุณอยากจะอ่านหนังสือต่อไหม ผมถือมันไม่ไหวแล้ว แต่คุณแม่ตั้งครรภ์สุดฮอตรู้ว่าจะช่วยสามีที่ได้รับบาดเจ็บของเธอยังไง ฉันเปลี่ยนหน้าได้ยังคะ ได้เลยครับ ขอบคุณนะ โอ้ ฉันชอบรูปนี้ของพวกเราจัง ฉันอยากแขวนมันไว้ข้างๆรูปอื่นน่ะ ฉันแขวนไม่ถึงอ่ะ ฟิลช่วยฉันทีสิ คุณได้ยินฉันไหมเนี่ย ฉันอยากแขวนรูปนี้ แหม คุณอยากให้ฉันทำแบบนี้เองนะ เอานี่ไปเลย อ๋อ ฉันเรียกคุณมาตั้งนานแล้วนะ ช่วยฉันแขวนรูปนี้ไว้ข้างบนนั่นทีสิ คุณแม่ตั้งครรภ์สุดคูลมีวิธีของตัวเองที่จะเรียกร้องความสนใจจากสามี มันสวยมากเลยล่ะ ขอบคุณมากนะฟิล คุณเจ๋งที่สุดเลย วันนี้ฉันอารมณ์ดีจัง ของเล่นสุดโปรดของฉันไปไหนแล้วนะ โอ้ไม่นะ อยู่สูงจังเลยอะ ฉันหยิบไม่ถึงด้วย งั้นไปเรียกพีทมาช่วยดีกว่า ที่รักมานี่หน่อยค่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ พีท คุณไม่ควรจะทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์สุดฮอตโกรธนะ ถ้าคุณไม่อยากจะเป็นหมูอบ คุณช่วยหยิบของเล่นข้างบนนั้นให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ได้เลยครับ ขอบคุณนะคะที่รัก ยินดีเสมอครับ ขอบคุณที่มานะจ๊ะ ฉันซื้อของขวัญมาให้เธอด้วยแหละ โอ้ มันน่ารักจังเลย โอ้ กอดนี้มันเย็นเจี๊ยบเลยอะ เอานี่ไปเลยครับ ขอบคุณนะคะ อุ๊ปส์ ทำอะไรกันเหรอคะ คุณอยากได้ขนมหน่อยไหม ไม่ล่ะ แล้วช็อกโกแลตอันนี้ล่ะ ไม่ล่ะ ขอบคุณนะ พวกเราอยากได้อะไรที่มันพิเศษพิเศษหน่อยอะ ฉันอยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆแบบร้อนๆ ฉันอยากกินขนมหวานเย็นเจี๊ยบ ผมเข้าใจแล้ว นี่ไอศกรีมของพวกคุณครับสาวๆ แล้วก็ใส่พริกลงไปข้างบนนิดนึง เยี่ยมเลย นี่มันสดชื่นสุดๆเลยล่ะ เราจะเต้นกันไปทั้งคืนเลย สวัสดีค่ะ นอนลงเลยครับที่รัก ไม่ต้องห่วงไปนะคะ ทุกอย่างมันจะต้องโอเคแน่ๆ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ ไม่หรอกค่ะ ทุกอย่างโอเคดี ลูกของเราปลอดภัย ขอบคุณที่เป็นห่วงฉันนะคะที่รัก ไม่ต้องห่วงนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่เจ็บเลยครับ ใจเย็นก่อนนะที่รัก โอ้ ผมขอโทษทีนะครับ นี่มันร้อนจังเลย คุณพร้อมที่จะดูลูกของคุณหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ หวังว่าทั้งลูกและภรรยาของผมจะแข็งแรงนะ งั้นเรามาดูกันเลย โอ้ ดูเหมือนว่าอุปกรณ์ของเราจะร้อนเกินไปแล้วล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราอยากเห็นครับ ลูกของพวกเราฮอตสุดๆ ขอบคุณมากนะครับหมอ ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาทำแบบนี้ได้ด้วยอะดูสิว่าเขาน่ารักแค่ไหน จริงด้วย ข้างในนี้มันร้อนจังเลยนะฟิล ฉันขอน้ำหน่อยได้ไหม น้ำของฉันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วอะส่วนของฉันก็ระเหยไปหมดแล้ว เอานี่ไป เอาแก้วของฉันไปสิ เธอจัดการมันได้แน่ โอ้เธอใจดีจังเลยอะ งั้นเดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่ตั้งครรภ์สุดฮอตและคุณแม่ตั้งครรภ์สุดคูล พวกเธอเข้าใจกันสุดๆเลยล่ะ ที่รักครับ ผมสั่งต้มยำมาจากร้านชิลลี่วิลลี่ซุปด้วย มันเผ็ดสุดๆเลยล่ะ ที่รักครับ คุณร้องไห้เหรอนะฉันรู้สึกเศร้าอะตอนเนี้ย อารมณ์มันแปรปรวนอะ อ่ะ นี่นะ หยุดร้องเถอะนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ แล้วผมจะกินมันยังไงเนี่ย กินแบบไอติมแล้วกัน แหละ รสชาติแย่สุดๆเลย และคุณลิงก็ไปพบเพื่อนของเขาคุณตุ๊กตาหมี ฝากถือแป๊บหนึ่งนะ ผมต้องรับโทรศัพท์เนี่ย นี่มันไม่สุภาพเลยนะ เราต้องสอนบทเรียนให้เขาสักหน่อยแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน เขาจะได้กินถ่านแน่ ใช่ครับ เดี๋ยวผมโทรหาคุณนะ บาย เป็นไงบ้างครับที่รัก ก็ดีนะคะแต่ฉันเผลอทำเบอร์เกอร์ของคุณไหม้หมดเลยอะ ยังกับตกลงไปในกองไฟแน่ น่าเสียดายจัง งั้นเรามาเริ่มกันเลย โอ้ ผมได้ไพ่ดีด้วย โอ้ย ฉันไม่เห็นจะมีอะไรคู่กันเลย ตานี้ฉันโชคร้ายจังเลยอะ ฉันลงไม่ได้เลย ฉันต้องจั่วเพิ่ม แบบนี้ฉันต้องมีไพ่เต็มมือแน่เลย ตาผมแล้ว ผมต้องชนะแน่เลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าสาวๆจะไม่เห็นด้วยนะ พีท เราต้องเปลี่ยนกฎกันสักหน่อยแล้วล่ะ ไม่งั้นพวกเรามีปัญหาแน่ ตาฉันแล้ว ดูเหมือนว่าคุณแม่ตั้งครรภ์สุดฮอตและคุณแม่ตั้งครรภ์สุดคูลจะเจอเกมโปรดแล้วล่ะ ฉันเล่นเก่งจังเลยอ่ะ ฉันเล่นจบแล้ว ฉันด้วย การนั่งสมาธิทำให้สงบจังเลย โอ้ มันเจ็บจังเลยค่ะฟิล ฉันกำลังจะคลอดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ ฉันต้องหายใจเข้าลึกๆ คุณแม่ตั้งครรภ์สุดคูลทำให้เกิดพายุหิมะด้วยลมหายใจของเธอ ผมมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณเองนะครับที่รัก ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ ฉันจัดการได้แล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ นี่มันน่าสนใจมากเลยอ๋อ ที่รักเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะคลอดแล้วอะ อย่าทิ้งฉันไปนะ อ๋อ ฉันต้องพยายามผ่อนคลายสักหน่อย รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอผมใส่ถุงมือก่อน อ๋อ มันจบแล้วล่ะ ฉันโอเคแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ถุงมือกันความร้อนนี่ยังไม่ทันได้ใช้เลยอะนั่นมันกลิ่นอะไรนะ มีอะไรไหม้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ผมเอง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน